โอ้โหฮะดูดอกพวงแก้วฮะหรือว่ามังกรคาบแก้วฮะ สวยงามจริงๆฮะ ดอกครับ เป็นพุ่มเป็นพวงสวยจริงๆเนี่ย คาบแก้วสีแดงแป๊ดเลย เนี่ย ก็ถือว่า เป็นไม้ประดับที่ดอกสวยงามฮะเนี่ย ปลูกเป็นซุ้มนะ เป็นรั้วนะเป็น แนวรั้วแนวอะไรสวยงามฮะเพราะฉะนั้น น้าเล็กแนะนำฮะ ไม้ปลูกสวยงามดอกทั้งปีนี่ แถมยังปลูกง่ายด้วยนะเพาะเมล็ดก็ได้หรือว่า ตัดกิ่งชำก็ได้ นี่ สวยงามมากๆ